Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกร กับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุด ออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาท หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆ สนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 7 เมษายนเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เรื่องเพชรไว้ใจเรา Future Gems โดย CEO Tony รัชพล ผู้นำเข้าเพชรแท้มาตรฐานอันดับหนึ่งของโลก ทั้ง GIA HRD และ IGI ได้เลือกเพชรตามสเปคที่ต้องการ ได้ออกแบบตัวเรือนตามที่ใจชอบ และได้กำหนดงบประมาณด้วยตัวคุณเอง นึกถึงร้านเพชรต้อง Future Gems เท่านั้นนะครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ ไปเริ่มเรื่องราวแรกนะครับ กับการครบรอบนะครับเหตุโศกนาฏกรรมที่มิวนิกนะครับ เมื่อวานนี้ตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผ่านมาแล้ว 66 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะครับที่บริเวณโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีแฟนบอลนะครับ แล้วก็บุคคลสำคัญต่างๆ ไปร่วมงานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนี้คือบาทหลวงนะครับ ชื่อว่าจอห์นโบเยอร์สนะครับ แล้วก็มีตัวแทนแฟนบอลนะครับ ก็ขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเกือบ 70 ปีที่แล้วนะครับ นี่คือบรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็เคียร์ที่เซเลม กัปตันทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับ เอริกเทนฮากกับมาร์คสกินเนอร์นะครับ ผู้ฝึกสอนทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับ ส่วนรูปนี้มีความหมายครับ รูปนี้เป็นการแบ่งนะครับ แล้วก็เชื่อมกันระหว่างบุคคลในอดีตกับบุคคลแห่งอนาคตนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับ คนซ้ายสุดที่ด้านหลังนะครับ แพดดี้ คีแรน นี่คือหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์ยูโรเปียนคัพปี 1968 ซึ่งเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับเซอร์เล็กซ์ครับก็มาร่วมงานด้วย แล้วก็ด้านหลังเซอร์เล็กซ์ทางขวาคือไบรอันคิดอดีตผู้ช่วยของป๋านะครับ แล้วก็เสื้อสีเขียวคนนี้คือจิมมี่เมอร์ฟี่จูเนียร์นะครับ ซึ่งจิมมี่เมอร์ฟี่ซีเนียร์หรือว่าจิมมี่เมอร์ฟี่ผู้พ่อคือผู้ช่วยของเซอร์แมตต์บาสบี้ถ้าจำไม่ได้ในช่วงที่เครื่องบินตกนะครับ แล้วก็เซอร์แมตต์เองได้รับบาดเจ็บต้องเข้ารักษาตัวด้วยจิมเมอร์ฟี่ก็สร้างทีมใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นคนที่คุมทีมจัดการเรื่องทีมทุกอย่างนะครับ ขึ้นมาหมดเลย คือเป็นตัวแทนสำคัญมากๆนะครับในการที่ก่อร่างสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาใหม่ หลังจากเกิดเหตุการณ์ในปี 1958 นะครับเป็นบุคคลสำคัญมากๆของสโมสรสำหรับจิมมี่เมอร์ฟี่ ซีเนียร์นะครับซึ่ง คนลูกนะครับลูกชายของจิมมี่เมอร์ฟี่ซีเนียร์เนี่ยก็มา ร่วมงานเมื่อวานนี้ด้วยส่วนด้านขวานะครับทั้งหมดก็จะเป็นดาวรุ่งใน Academy ของ United นะครับนี่คือตัวแทนนะครับของนักเตะชุด U13 ขึ้นมากล่าว สุนทรพจน์เหมือนกันภาพนี้นะครับคนที่หันหลังนะครับให้กล้องคือเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดนะครับแล้วก็คนที่2หลายท่านทราบไปแล้วเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับเซอร์เล็กเฟอร์กูสันแล้วก็จิมมี่เมอร์ฟี่จูเนียร์นะครับเนี่ยเบรลฟอร์ด นะครับมาร่วมงานด้วยเซอร์จิมนะฮะแล้วก็มีแฟนบอลนะครับฝนตกหนักนะครับก็ยังมาร่วมงานเพื่อที่จะ รำลึกถึงนะครับฮีโร่ผู้ที่เสียชีวิตไปเมื่อเกือบ70 ปีที่แล้วนะครับนี่แพดดี้ครีแรนนะครับแล้วก็บรันคิด นะครับกลุ่มแฟนบอลที่มารอ เป็นบรรยากาศที่เอาละนะครับแม้ว่า มันจะอยู่ในความรู้สึกที่ เศร้าๆหน่อยนะแต่เราก็ได้เห็นว่า สโมสรเรานะครับ ไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็สโมสรเรา ยังคงอยู่เคียงข้างกันเสมอแม้ว่ามันจะเป็นวันเวลาที่ย้อนกลับมานึกถึงเมื่อไหร่ก็เศร้านะครับ แต่ว่า ลูกๆหลานๆของทีมชุด ที่ เกิดขึ้นครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่มิวนิกเมื่อปี 1958 ก็ยังคงจะสร้างผลงานที่ดีต่อไป สืบทอด นะครับความยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือคลิปทุกนาทีปีศาจแดงนะครับในช่วงวันอังคารนี่แหละนะครับเราพูดถึงเรื่องราวของแดเนียลคิลีนนะครับซึ่งเราก็เล่าให้ฟังถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ <coughs> ซึ่งคุณพ่อของเขา คุณพ่อของคนที่เขียนทวิตนี้นะครับชื่อวินเซนต์คิลีนคนที่นอนอยู่นี่แหละ นะครับณเวลานี้คุณพ่อไม่อยู่แล้วนะครับ ในช่วงที่ แดเนียลคิลีนคนลูกถ่ายภาพนี้คุณพ่ออยู่ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ ก็ต่อสู้กับโรคมะเร็งอย่างแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า วาระสุดท้ายก่อนที่คุณพ่อจะจากไปนะครับคุณพ่อเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ขอให้คุณลูกนะครับก็คือคุณดานิเอลเนี่ย เปิดเกมแมนยูไนเต็ดให้ดูหน่อย คุณพ่อก็ลุ้นสุดชีวิตลุ้นเต็มที่ครับในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส แล้วก็พอคอบบี้ไมนูยิงประตูชัยชนะ 4-3 คุณพ่อดีใจคุณพ่อมีความสุขมากเป็นความสุขที่สุดนะครับแต่คุณพ่อขอมี moment เนี้ยนะครับมีช่วงเวลาเนี้ย ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วคุณพ่อก็ ชื่นชมคอบบี้ไมนูมากๆนะครับแล้วมันก็ทำให้แดเนียลคนลูกเนี่ยอยากจะส่งข้อความเนี้ยทวิตเนี้ยนะครับเรื่องราวเนี้ยไปถึงคอบบี้ไมนู นะครับ อยากให้ไมนูรู้ว่า ไมนูทำให้ครอบครัวครอบครัวนึงมีความสุขมากนะทำให้ วาระสุดท้ายของคุณพ่อนะครับที่เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับรู้ว่าไมนูสร้างความสุขกับครอบครัวแค่ไหนแล้วก็ ลูกชายของแดเนียลคนลูกนะครับ ลูกชายของเขาอีกทีนะอายุ7ขวบตอนนี้ก็เป็นแฟนตัวยงของคอบบี้ไมนูปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ คอบบี้ไมนูก็ได้รับข้อความนี้เรียบร้อยแล้วสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โพสต์นะครับคลิปสั้นๆนะครับที่คอบบี้ไมนู ได้รับทราบนะครับแล้วก็ไมนูก็ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถที่จะ ตอบข้อความนี้ทันนะครับก่อนที่คุณพ่อของแดเนียลเนี่ยจะจากโลกนี้ไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย คอบบี้ไมนูก็ อยากที่จะ สร้างช่วงเวลาดีๆเท่าที่เขาจะทำได้นะครับด้วยการที่เชิญแดเนียลกับลูกชายของเขานะครับมาชมเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็ไมนูก็บอกว่าเขาจะติดต่อกับแดเนียลแล้วก็ลูกชายของเขานะครับฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณพ่อเขาจะไม่ทราบเรื่องนี้เพราะคุณพ่อจากไปก่อนแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่ได้รับการเติมเต็มนะครับ ไมนูก็ จะดูแลนะครับแดเนียลแล้วก็ลูกชายของเขา ฟังแล้วใจฟูมาก <laughs> นะครับก็ เป็นเรื่องราวที่ดีครับ มันเป็นเรื่องราวที่จบอย่างสมบูรณ์จากคลิปเมื่อวานนี้ทีหนึ่งเนาะ โรบินฟานเพอร์ซี่ครับ ก็มาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการฝึก นะครับ ในการทำ UEFA Pro License นะครับก็คือฝึกเป็นโค้ชนั่นแหละ โดยที่แมนยูไนเต็ดเองก็เปิดกว้างนะครับให้โรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยได้มาดูการซ้อมของเอริกเทนฮากนะครับสามารถที่จะสัมภาษณ์สตาฟทีมโค้ชได้นะครับซึ่งณตอนนี้โรบินฟานเพอร์ซี่ก็กำลังพยายามเต็มที่ในการที่จะ เขาเรียกว่าไงเรียนให้จบในระดับสูงสุดของโค้ชก็คือ Pro License นั่นเอง นะครับซึ่ง ฟานเพอร์ซี่ก็จะมาที่แคริงตันนะครับจนถึงวันพฤหัสนะครับก็มาดูการซ้อมอะไรต่างๆนะครับส่วนอนาคตฟานเพอร์ซี่จะได้มาทำงานที่ยูไนเต็ดหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็คงจะต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนนี้ยังไม่ชัดเจน มีใครอยากได้ฟานเพอร์ซี่มา ช่วยงานโค้ชไหมครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดนะครับก็ถูกรายงานมาโดยแมตต์แมกกราดครับผู้สื่อข่าว tier 2จากเทเลกราฟนะครับที่ระบุว่าณตอนนี้เนี่ยแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมตราหมีก็สนใจที่จะ ดึงเมสันกรีนวูดนะครับไป เสริมทีมนะครับ ถ้า แอตเลติโกมาดริดจะดึงกรีนวูดไปนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยืมต่อไหมจากเกตาเฟ่อีกทีนึงนะครับหรือก็ซื้อขาดไปเลยนะครับเพราะว่าเมสันกรีนวูดเหลือสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงปี 2025 นะครับมันก็ไม่แปลกใจที่หลายทีมในสเปนให้ความสนใจกรีนวูดครับเพราะว่าเมสันไปโชว์ฟอร์มที่นั่นแล้วก็เริ่มจะทำผลงานได้ดีแล้วก็โดดเด่น นะครับส่วนแฟนๆยูไนเต็ดที่อยากให้กรีนวูดกลับมาณตอนนี้นะครับว่าตามตรงก็คือผู้สื่อข่าว ยังไม่ได้เขียนอะไรไปในเชิงที่ เมื่อจะดึงกรีนวูดกลับมาในเวลานี้นะเราก็ต้องว่ากันไปรายงานกันไปตามจริงนะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสไหม ผมก็ต้องย้ำว่ามันก็อยู่ที่การพิจารณานะครับอยู่ที่การตัดสินใจของเซอร์เจมส์ แรดคลิฟแล้วก็ทีมงานนั่นเอง นะครับมันต้องดูบริบทหลายๆอย่างด้วยนะครับฉะนั้นถ้าสมมติเซอร์จิมตัดสินใจที่จะไม่ ได้ใช้กรีนวูดในระยะยาวนะครับส่วนนี้เอาตรงๆก็ ขอให้เข้าใจสโมสรนะผมเข้าใจว่าหลายท่านต้องการกรีนวูดกลับมานะครับตามนี้นะครับก็ต้องดูว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ย นะครับอนาคตกรีนวูดจะเป็นยังไงแต่ล่าสุดไมค์แม็กกราดก็บอกว่ามีทาง แอตเลติโกมาดริดนะครับให้ความสนใจเข้ามานะครับ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งข่าวจากร็อบดอลสันครับนี่คือผู้สื่อข่าว tier 2จาก ESPN ก็รายงานแผนการนะครับเสริมทีมในช่วง ตลาดซื้อขายซัมเมอร์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย อาจจะมองถึงนักเตะอายุ สัญญากับ ทีมคู่ค้าเนี่ยเหลือน้อยหรือไม่ก็ ผมจะต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์จะมองนักเตะที่สัญญาเหลือน้อย นะครับประมาณนี้ซึ่ง ร็อบดอลสันครับก็พูดถึง หลายชื่อด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโยชัวคิมมิชจากไบเยิร์นมิวนิกโจนาธานเดวิดจากลิวแล้วก็เกเฟรนตูรามจากนีสนะครับซึ่งทั้ง3คนนี้เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวจนถึงปี 2025 นะครับขณะเดียวกันอัลฟอนโซเดวิสนะครับแบ็กซ้ายของ ไบเยิร์นมิวนิกเองก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมก็จะต้องบอกว่าร็อบดอลสันไม่ได้รายงานข่าวว่าแมนยูแต่สนใจโยชัวคิมมิชหรือว่าใกล้จะดึงคิมมิชเข้ามาเสริมทีมนะครับไม่ได้ใกล้จะดึงอัลฟอนโซเดวิสเข้ามาเสริมทีมนะครับแต่เขาแค่ยกตัวอย่างว่ามันคือแผนของแมนยูเต็ดที่จะต้องพยายามหานักเตะที่ใกล้หมดสัญญาเข้ามาเพราะอะไรเพราะว่านักเตะเหล่านี้นะครับค่าตัวก็จะไม่แพงมากนะครับซึ่งมันก็อาจจะตอบโจทย์กับสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ยังต้องควบคุมนะครับเข้มงวดกับกฎ Financial Fair Play หรือว่ากฎการเงินนะครับของยูฟ่าด้วยแล้วก็ กฎ ความยั่งยืนด้านการเงินของ Premier League ด้วย Profitable and Sustainable Rules นั่นแหละนะหรือว่ากฎ PSR ของ Premier League นั่นเองนะครับก็ คือใช้เงินได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องระมัดระวังแล้วก็จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าสมมติอยากจะใช้เงินโล่งๆสบายๆนะครับคุณต้องขายนักเตะ คนที่คุณไม่ได้ใช้งานออกไป นะครับซึ่งอาจจะหมายถึงการขายดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับรวมถึงเจดอนซานโชออกจากทีมไปฉะนั้น มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมต้องปล่อยเจดอนซานโชออกไปให้ดอร์ทมุนด์ยืมตัวนะครับส่วนหนึ่งก็คือถ้าสมมติซานโชไปโชว์ฟอร์มดีให้กับดอร์ทมุนด์เนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของซานโชดีกว่าให้ซานโชมาไม่ได้เล่นที่แมนยูไนเต็ดแล้วก็มูลค่าของเจดอนก็จะลดลงไปเรื่อยๆ นะครับฉะนั้นถ้าปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกขายออกได้นะครับขายซานโชได้ถูกไหมครับหรือแม้แต่แฮร์รี่แม็กควายสมมุตินะครับวิกตอร์ลินเดเลฟอันนี้คือ สัญญานะครับใกล้จะหมดอาจจะราคาได้ไม่เยอะมากแต่ว่าในเคสของดอนนี่กับซานโชถ้าขาย2คนนี้ได้แล้วก็ขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปได้เนี่ยณตรงนี้มันก็จะทำให้ ทีมเนี่ยนะครับมีรายรับจากการขายนักเตะเข้ามานะครับเพดานที่ กฎการเงินเขาตั้งไว้อะกับช่องว่างตรงนี้กับการ ใช้จ่ายของยูไนเต็ดมันก็จะมีเยอะขึ้นเราก็จะหายใจโล่งขึ้นต้องขายนักเตะออกให้ได้ด้วยเช่นกัน นะครับฉะนั้นเนี่ย นั่นแหละครับ คีย์สำคัญของข่าวที่ร็อบดอว์สันรายงานก็คือการ วางแผนนะครับส่วนมากแล้วกันนะครับคือถ้าทำได้ก็จะต้องพยายามซื้อนักเตะที่ใกล้หมดสัญญากับสโมสรเดิมมาแต่ขณะเดียวกันก็จะต้องบอกอย่างว่า พวกนักเตะดังๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคิมมิชแล้วกันหรืออัลฟอนโซเดวีสพวกเนี้ย ต่อให้สัญญาใกล้จะหมดคุณจ่ายเงินซื้อตัวเขาราคาไม่แพงแต่สุดท้ายค่าเหนื่อยคุณก็ต้องดูด้วยนะครับอย่างโยชัวคิมมิชตอนนี้เขารับกับบาเยิร์นนะ 325,000 ปอนด์นะครับสมมติยูไนเต็ดซื้อมาก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยคิมมิชเท่าไหร่ล่ะไม่รู้จะแพงกว่า 325,000 ปอนด์หรือเปล่านะครับตรงนี้มันก็เป็นภาระที่ต้องนำไปลงบัญชีในกฎ FFP หรือว่ากฎการเงินเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าทางที่ดีโอเคคุณจะไปหานักเตะที่ใกล้หมดสัญญานั่นคือเรื่องที่ดีครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยก็คือถ้าค่าเหนื่อยไม่แพงด้วยเนี่ยมันจะ perfect มากๆเลยนะครับส่วน คิมมิชกับเดวิสย้ำอีกครั้งผมเข้าใจว่าหลายท่านอาจจะหรือบางท่านอาจจะเฮ้ยอยากได้อะนะครับเพราะนี่คือโยชัวคิมมิชนี่คืออัลฟอนโซเดวิส แต่ก็อย่างที่คุยกันไปนะครับ ค่าเหนื่อยเขาไม่ถูกอะนะครับในรายของคิมมิชนะส่วนอัลฟอนโซเดวิสแน่นอนนะครับมีหลายทีมให้ความสนใจอ่ะเรอัลมาดริดเองก็ให้ความสนใจอัลฟอนโซเดวิสเหมือนกันนะครับ แบ็คระดับต้นๆของโลกอ่ะเนาะ เรื่องราวของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับกับการ พูดถึงการ จะ ผมใช้คำว่าไงดีเขาต้องการที่จะทำให้โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับกลายเป็นเวมบลีย์ของภาคเหนือ นะครับนี่คือข่าวที่รายงานมานะครับโดยเจมส์ซักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier 1จากเทเลกราฟ นะครับคืออย่างนี้ตอนนี้โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับเป็นสนามที่โอเคแม้ว่าจะเป็นสนามที่ชื่อดังของอังกฤษนะครับแต่ว่าณเวลาเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้ว นะครับซึ่ง นักวิเคราะห์ นะครับ สายที่ให้ข้อมูลเรื่องของสนามเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมันมาถึงจุดที่คือถ้าเป็นคนเป็นมนุษย์นะครับ <laughs> มันแก่มากแล้วมันใกล้จะถึงเวลาที่มันจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อ่ะทีนี้ถ้ามาพูดถึงในส่วนของ ความจุเนี่ยนะครับ ความจุปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 74,310 คนอันนี้คือ เอาข้อมูลมาจากวิกิพีเดีย นะครับแต่ทีเนี้ย เวมบลีย์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีความจุอยู่ที่ 90,000 คน เซอร์จิมเนี่ยวางแผนที่จะทำให้ โอลด์แทรฟฟอร์ดในอนาคต มีความจุเท่ากับเวมบลีย์แล้วก็เป็นเหมือนสนามที่ล้ำสมัยเปลี่ยนแปลงทั้งหมด นะครับเป็น แลนด์มาร์คที่หนึ่งของ ภาคเหนือของอังกฤษ นะครับทีนี้มันก็ต้องมาคุยกันในหลายเรื่องนะครับว่า มันจะยังไงต่อล่ะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เก่าพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่ง ทางดักเกอร์ก็ให้ข้อมูลนะครับว่านี่คืออาณาบริเวณนะครับของโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งหมด สีแดงที่ครอบสีดำไว้คือสีดำคือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆนะแต่ว่าสีแดงคืออาณาบริเวณ นะครับฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะ สร้างโอลด์แทรฟฟอร์ดใหม่ในบริเวณกรอบสีแดงตรงนี้ก็ได้ นะครับเพราะว่าเซอร์จิมเรดคลิฟทราบดีว่าคือถ้าย้ายโอลด์แทรฟฟอร์ดไปอยู่ที่อื่นเลยของเมืองอะครับคือไม่ได้อยู่ในกรอบสีแดงนะย้ายไปจุดอื่นเลยอะ แฟนบอลอาจจะรู้สึกไม่โอเคเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณพ่อนะครับ คุณลูกคุณหลาน โดยเฉพาะคนที่อยู่กับโอลด์แทรฟฟอร์ดมา50 60 70 ปี ประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ ที่มันมีมายาวนานกับสถานที่แห่งนี้กับจุดตรงนี้ นะครับมันอาจจะทำให้ แฟนบอล หลายคน ไม่โอเค ครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือ สมมติโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่ในจุดนี้ตามภาพนะครับ อาจจะมาสร้างสนามใหม่นะครับในวงกลมสีแดงนี้ก็ได้ก็คือสร้างในบริเวณใกล้ๆกันแต่มันคืออาณาบริเวณของโอลด์แทรฟฟอร์ดเดิม นะครับซึ่ง plan เนี้ยก็คือทุบแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านปอนด์ ถึง 2,000 ล้านปอนด์นะครับก็คือ 1.5 ถึง 2,000 ล้านปอนด์ค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับขณะเดียวกัน plan ที่2นะครับก็คือไม่ได้ทุบแล้วก็สร้างใหม่ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาอัฒจันทร์ฝั่งใต้เพิ่มความจุให้มันมากขึ้น แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับคุณจะเห็นจากภาพว่าอัฒจันทร์ฝั่งใต้เนี่ยนะครับมันอยู่ติดกับทางรถไฟ ทีเนี้ยวิธีการนะครับแนวทางก็คือเขาก็จะขยายสนามแล้วก็ ทำให้สนามเนี่ยมันคร่อม ทางรถไฟไปสร้างอุโมงค์ขึ้นมานั่นแหละซึ่งจริงๆมันเป็นไอเดียที่เขาคุยกันตั้งนานแล้ว นะครับซึ่งไอเดียที่2นะครับก็คือการ พัฒนาปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งใต้ตรงนี้เนี่ย มันก็จะใช้เงินประมาณ800ล้านปอนด์คือแน่นอนว่าทุบทิ้งสร้างใหม่มันต้องใช้เงินเยอะกว่าอยู่แล้วอะแต่เนี้ยประเด็นปัญหาก็คือว่า อย่างที่เราคุยกันไปนะครับสนามมันเก่า นะครับหลายจุดเนี่ยต้องได้รับการบูรณะซ่อมแซมคือถ้าคุณแค่ปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งใต้สนามมันก็เก่าเหมือนเดิม นะครับเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลก็โหวตกันอยู่ว่าสรุปจะยังไงคุณจะแค่ปรับปรุงสนาม เดิมนะครับเพิ่มเติมอัฒจันทร์บางฝั่งหรือว่าคุณจะทุบทิ้งสร้างใหม่หมดเลย แต่ทุบทิ้งสร้างใหม่หมดเลย เมื่อวานผมเห็นคอมเมนต์จากแฟนบ้านเรานี่แหละท่านหนึ่งในเพจ เขาบอกว่าโอ้คุณจะทุบทิ้งจริงเหรอเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้คือสนามเดิมเนี่ยมันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ จุดนี้ก็แล้วแต่แฟนบอลหลายๆท่านนะครับที่จะมองแล้วกันว่าคุณมองเรื่องนี้อย่างไร นะครับทีนี้จุดที่ต้องมาคุยต่อเช่นกันก็คือเรื่องทุนนะครับณตอนนี้เนี่ย Ineos กำลังพยายามที่จะ สร้างโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Project One นะครับเขาก็จะไปทำโรงงานเคมีภัณฑ์ใหม่ที่อันทเวิร์ปประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็ต้องหาทุนผู้ร่วมทุนเข้ามานี่แหละแล้วมันจะมีทุนมากขึ้นนี่คือส่วนหนึ่งนะครับซึ่งทุนตรงนี้ที่ Ineos ได้มาก็อาจจะนำมาส่วนหนึ่งนะครับในการ ดูแลในเรื่องโปรเจกต์ New Old Trafford นี่แหละนะครับแล้วก็ มันก็มีทุนอีกหลายส่วนโอเคเข้าใจว่าอาจจะต้องไป อาศัยสถาบันการเงินนะครับในการกู้เงินเข้ามาแต่ทีเนี้ยไอ้เงินกู้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ากู้แล้วนะครับใช้สโมสรรับผิดชอบหนี้ให้นะ มันก็จะเป็นธุรกิจที่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะต้องบริหารจัดการ สมมุติว่า สนามทำกำไรได้แล้วนะครับก็จะต้องไป เอาเงินเนี่ยนะครับไปใช้หนี้กับสถาบันทางการเงินนะครับจน เสร็จสิ้นเรียบร้อยหมดสิ้นกันไปแล้วสนามมันก็จะสร้างรายได้ด้วยตัวมันเองซึ่งจุดเนี้ยมันต่างจากที่เกลเซอร์มาทำนะครับเกลเซอร์เนี่ยนะครับมาซื้อทีมเมื่อปี 2005 โดยที่ เขาใช้ เงินของสโมสรและสินทรัพย์ของสโมสรเนี่ยนะครับ ไปกู้ซื้อนะครับแล้วก็ให้สโมสรจ่ายหนี้ให้ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาเกลเซอร์แทบจะไม่ได้แตะอะไรสนามเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยการ อาศัยสถาบันการเงินไปซื้อ หรือว่าไงไปหาทุนมาด้วยการ กู้ นะครับมันเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า Ineos เนี่ยจากตรงนี้นะที่เขาเขียนด้วยเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีจุดไหนที่บอกว่า Ineos จะแบบ สูบเงินไปเองเอาเงินไปเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีหลายวิธีที่จะ จัดการกับสนามแห่งใหม่นะครับในเรื่องของทุนนะครับอีกแนวทางหนึ่งก็คือที่เขาบอกนะครับก็คือแบบ สร้างบริษัท พัฒนาสนามขึ้นใหม่บริษัทหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้สโมสรเนี่ยจ่ายค่าเช่าในการใช้สนามแห่งนี้นะครับไปจนกระทั่ง จบสัญญาช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนกว่าสโมสรจะสามารถ จัดการด้านการเงินจนทำให้สนามเนี่ยเป็นของทีมจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งทาง นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางเซอร์จิมก็ต้องเดินหน้าครับ ทางไมค์คีแกนผู้สื่อข่าวเทีย3จากเดลิเมลก็บอกว่าตอนนี้เซอร์จิมมีอายุ71 ปีแล้วเขาต้องการจะจัดการเรื่องเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเขาต้องการที่จะ ทำให้การเปลี่ยนแปลงสนามไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางใดก็ตามเนี่ยนะครับ เป็นมรดกอะสืบต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ผมไม่แน่ใจว่าแฟนช่องแฟนเพจต้องการแบบไหนนะ ลองจินตนาการว่าเราเป็น แฟนบอล ชาวอังกฤษแล้วกันนะครับหรือไปอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องการแบบไหน 1ทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่คุณก็จะได้สนามใหม่อยู่ใกล้ๆสนามเดิมนะครับแต่ความทรงจำที่มันเกิดขึ้นมากมายมันก็จะ ต้องถูกย้ายนะครับเป็นเขาเรียกว่าไงสถานที่รำลึกถึงที่สนามแห่งใหม่ นะครับเพราะในมุมหนึ่งอ่ะสนามมันเก่ามากแล้วนะครับมันต้องได้รับการบูรณะอย่างยูโรหนต่อไปเนี่ยนะครับต่อจาก 2024 เนี่ยนะครับ โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่ได้รับเลือกนะคือเขาเลือกสนามที่มันใหม่แล้วก็พร้อมจะใช้งานได้จริงๆอ่ะซึ่งมันมีสนามที่มันใหม่กว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดเยอะแยะมากมายในอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอติฮัดสเตเดียมเอยใช่ไหมครับหรือสนามใหม่ๆในลอนดอนมากมายอ่ะ ฉะนั้น ทุบทิ้งสร้างใหม่ไหมหรือ คุณจะเลือกเก็บความทรงจำนี้ไว้แต่มันก็ยังเก่าเหมือนเดิมแล้วก็ ปรับปรุงต่อเติมอัฒจันทร์ฝั่งใต้ คุณชอบแบบไหนแต่ถ้าสมมุติว่า คุณจะทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่นะครับคุณต้องเตรียมเงิน งบก้อนใหญ่ นะครับตามที่ มีระบุไว้นะครับในพาดหัวก็คือ 2,000 ล้านปอนด์ คุณเลือกอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับวันนี้ประเด็นหลักของเราเรามาคุยกันเรื่องสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะผมว่า คือถ้าสมมติว่าเป็นสนามใหม่ ความทรงจำเดิมๆอาจจะหายไปแต่ว่า เราก็จะยกระดับพัฒนาสโมสรมากขึ้นอีกเรื่องที่ผมลืมนะครับมันอยู่ใน สกู๊ปข่าวนี่แหละแล้วผมไม่ได้พูดก็คือตอนนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษที่ชื่อนิชิ ซูนักนะครับเขาก็ได้มีเขาเรียกว่าไงอะนโยบายหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่านโยบายleveling up นะครับนโยบาย leveling up เนี่ยมันเป็นเหมือนนโยบายที่จะ ยกระดับความเป็นอยู่นะครับของประชากรในอังกฤษ นะครับซึ่งมันก็ต้องมีการจัดสรรทุนนะครับให้กับ คนในภูมิภาคต่างๆของอังกฤษอะ ซึ่งประเด็นอยู่ที่ว่า คุณเชื่อไหมว่า ภาคที่ได้รับทุนเยอะที่สุดอะคือภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ ซึ่งมันก็อยู่ที่แมนเชสเตอร์นี่แหละ ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่เซอร์จิมเรดคลิฟนะครับแล้วก็ทีมงานของเขานี่แหละที่ต้องไปพูดคุยกับ ภาครัฐของอังกฤษว่าเฮ้ยงั้นทุนตรงนี้เนี่ยนะครับขอนำมาพัฒนาสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยได้ไหม ซึ่ง ทางฝ้าของเซอร์จิมแล้วก็ทีมงานเขาก็มองว่าสมมุตินะครับ สมมุติว่าสร้างสนามใหม่ขึ้นมาเนี่ย สนามใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้ เฮ้ย มันมีอัตราการจ้างงานมากขึ้น นะครับสนามมันก็จะใหม่ขึ้น นะครับแล้วมันอาจจะเป็นการยกระดับชุมชน เพราะว่าเซอร์จิมเขาจะมาเปลี่ยนแปลงชุมชนโดยรอบของโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับชีวิตความเป็นอยู่นะครับอัตราการจ้างงานก็จะเพิ่มมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เซอร์จิมเขาวางแผนที่จะทำ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาพยายามจะบอกก็คือ มันไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดจะมีสนามแห่งใหม่นะถ้าสมมติว่าทุบทิ้งและสร้างใหม่นะครับแต่คุณภาพชีวิตของประชากร ของชุมชนนะครับบริเวณรอบโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้ครับ ช่วงท้ายนะครับขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเมดิมาสครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ขอบคุณด้วยกับเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับมีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเมล็ดฟักทองอบกรอบตรามือนะครับ Future Gems ครับเรื่องเพชรไว้ใจเรานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับทาง Suzuki นะครับกับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุด Suzuki Platinum Deal ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับฝากไว้ด้วยกับช่องทางด้านล่างนะครับและ @talktonat นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนคลิปนี้นะครับฝากช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเมื่อมีคลิปใหม่เด้งขึ้นมาเราก็ จะได้มา เจอกันแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์คนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณครับขอบพระคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ มีคอมเมนต์อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ